สวัสดีครับ สินค้าตัวนี้แนะนำสำหรับช่างนะครับนี่ มันคือ ตัว จับสาย เวลาเราเชื่อมต่อนะครับ อาจจะยุ่งยากนะครับ ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับ ทดสอบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านมีสายไฟอยู่นะครับ นี่ครับ การใช้งานจะเป็นแบบนี้นะครับ ท่านก็จะหนีบตัวนี้ไว้อย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะหนีบไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ นี่ครับ คนทำเขาก็เข้าใจทำนะครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ช่วยจับมันอาจจะบัดกรียากนะครับ ในการเชื่อมต่อสายไฟสองจุดเข้าหากันนะครับ คนทำเขาก็ อำนวยความสะดวกให้ช่างได้ใช้งานได้สะดวกสบาย ผมจะบัดกรีให้ทุกท่านดูนะครับ ว่ามันง่ายขนาดไหนยังไงนะครับ นี่นะครับ อืม อืม โอ้ ทีนี้ก็แจ่มเลยครับทุกท่านครับ อุปกรณ์ช่วยจับจริงๆครับทุกท่าน นี่ดิฮะ นี่ โอ้ ผมตัดสินใจซื้อตัวนี้ไม่ผิดจริงๆนะครับ ผมซื้อมาใช้งานนะครับนี่ นี่ครับ ไหนๆก็ซื้อมาใช้งานแล้วก็เลย reveiw ให้ทุกท่านได้ดูกันครับว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้มันเป็นอะไรยังไงนะครับ เหมาะสำหรับช่าง ที่ต้องมีไว้ประจำโต๊ะนะครับนี่ นี่ฮะ ปกติถ้าเราจับนี่เผลอๆนี่นะครับ มันหลุดมั่งไม่ตรงมั่งเนี่ยอารมณ์เสียได้ง่ายๆนะครับนี่ แต่ถ้ามีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อืม นี่ครับเนียนนะครับนี่ทุกท่าน คนคิดนี่เขาก็เก่งนะครับเนาะ คิดมาโอ้แต่ละอย่างนี่ครับนี่ฮะในราคาไม่ถึงร้อยครับเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ครับ แต่ว่ามันช่วยเราได้นะครับ คนที่เป็นช่างนะครับ เนี่ยเนี่ยครับซื้อหามาใช้งานกันได้ครับสำหรับช่างแนะนำเลยครับเนี่ยอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไม่แพงครับทุกท่านครับ ซื้อหามาใช้งานกันได้ครับ